สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ โอเค ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ มี น้องน้องหรือพี่นะครับ ที่เป็นทหารเนาะ สั่งชุดครบเซตมาก็คือทั้งวิทยุสื่อสาร ทั้งเครื่อง Gen สาม เซิร์ฟเวอร์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวแปลงไฟนะครับ แล้วก็กล่องลิงก์นะครับ โอเคนะครับ ก็ สั่งเครื่อง Gen สามมานะครับ ก็โทรศัพท์ของเขาก็คือ มาแบบใหม่ๆซิงๆ ก็ทำการเหมือนเราเปิดใช้งานโทรศัพท์ทั่วไปที่เราซื้อมาจาก ศูนย์บริการเลยนะครับ ก็ต้องทำทุกอย่างให้เหมือนกันตั้ง Gmail Gmail อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ผมก็ขอ Gmail น้องเขาเรียบร้อยแล้วก็สมัครเรียบร้อยนะครับ สมัคร Gmail ของน้องก็คือทุกอย่างก็ต้องสมัครเหมือนมือถือปกติเลยนะครับทำเหมือนมือถือเลยนะครับ ก็หลักการเดียวกับมือถือนะครับ เพราะมันก็คือมือถือนี่แหละนะครับ แต่มันเป็น พี โอ ซี กึ่งมือถือนะครับ เป็นมือถือด้วยเป็น พี โอ ซี ด้วยนะครับ ก็นะครับมันจะมีแอป True ติดมาอยู่แล้วนะแอป True Push Talk ติดมาแล้วก็มี True ไอ ดี ไอ ดี นะครับ แล้วก็จะมีนะครับมันยังไม่ถูกตั้งค่าเลยมือหมับใหม่ซิงๆเพิ่งสมัคร Gmail ก็เมื่อกี้นะครับ ให้น้องเขาสมัคร Gmail ครับ ผมก็จะมาทำการติดตั้ง Zello ลงในเครื่อง Gen สาม โอเค ผมเปิดครับ ที่ Play Store นะครับ เข้าไปที่ Play Store นะ Play Store นะครับ search คำว่า Zello ครับ Z E L L O นะครับ นะครับนี่นะครับ มันจะขึ้นโชว์ว่า Zello นะครับ Zello พี ที ที Walkie Talkie นะครับนะ Zello นะครับนะครับ ขึ้นมานะครับ เราไปโหลดที่แอป Play Store นะครับอ่ะเดี๋ยวผม back กลับไปใหม่ เดี๋ยวบางคนไม่รู้ว่าแอป Play Store มันคืออะไรนะครับ คือระบบ Android เนี่ย มันจะมีใช้แอปก็คือ Play Store นะครับ Play Store เป็นรูปแบบนี้นะ Play Store นะครับ เขียนว่า Play Store ถ้าเป็นระบบ iOS นะครับ มันจะเป็น App Store นะครับ อยู่ในไหนบ้าง อยู่พวก iPhone iPad ทั้งหลายนะครับ ถ้าเป็น Android Samsung Vivo Oppo Huawei Huawei True ต่างๆนะครับ เซียวมงเซียวมีอะไรกัน ไม่แน่ใจว่าเซียวมีเป็น Play Store หรือเปล่านะครับ แต่นี่คือ Play Store ครับ Gen สาม Play Store เข้าที่ Play Store ครับ กดเข้าไป นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Zello ครับ อ่าพิมพ์เข้าไป Z E L L O นะครับ แล้วก็ search หาครับ ครับ โอเคนะขึ้นมาแล้วครับ เป็นรูปสีส้มนี่นะ เออ Zello เขาเคยเปลี่ยนโลโก้มาครั้งนะครับ ล่าสุดโลโก้เขาจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ของเดิมมันจะเป็นตัว Z นะครับ แต่เนี้ยจะจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ติดตั้งเข้าไปครับ ในเครื่องเลย เพราะเครื่องนี้ยังไม่มีแอปอะไรต่างๆ YouTube YouTube Facebook Facebook ไม่มีนะครับ เหมือนโทรศัพท์ใหม่ๆเลยนะครับ ก็สมัคร อ่า Google นะครับ สมัคร Gmail ให้ได้นะครับ ถ้าสมัคร Gmail ไม่ได้มันจะไม่มี Play Store นะครับนะเราต้องสมัคร Gmail ให้ได้ก่อนถึงจะมี Play Store นะครับนี่ผมเปิดแสงอาจจะแสงนะครับโลรอมันโหลดครับ ตอนนี้ คือเครื่องไม่มีซิมนะ ผมเปิดใช้ Wi-Fi เดี๋ยวเวลาน้องเข้าไปใช้เขาจะไปใส่ซิมก็ใช้งานได้เลย แต่ผมต้องติดตั้ง App Zello ให้เขาก่อนนะ เราจะมาดูวิธีการสมัครวิธีการโหลดครั้งแรก ไม่ว่าจะมือถือ gen สาม หรือ พี แอล ซี หลักการเดียวกันครับ ติดตั้งแอป Play Store แอปติดตั้ง Zello เข้าไปก่อนครับโอเค ติดตั้งเสร็จปุ๊บเปิดครับ อ่าโอเค มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ยคือผมไม่ได้สมัคร Zello มานานแล้วนะครับ Zello จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ Zello เร็วกว่าการพิมพ์ตัวอักษรนะครับ คือมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมว่า สีฟ้าเนี่ยสสมัครใช้งาน ฉันมีบัญชีอยู่แล้วกับ Zello World นะครับ น้องเขายังไม่มีบัญชีเลยนะครับ ไม่มีบัญชีไม่มี password ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ไปติ๊กที่สมัครใช้งานครับ ถ้ามีบัญชีอยู่แล้วก็เข้าไปติ๊กที่มีบัญชีแล้วก็ใส่ user ใส่ password ของท่านไป แต่ครั้นี้เขายังไม่มีนะครับอากดที่สมัครใช้งาน นะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาว่าอนุญาตให้ใช้ Zello เข้าถึงรายการติดต่อไหม ให้เรากดอนุญาตครับ เพราะมันจะเป็นถึงเรื่องของการเปิดไมค์การใช้กล้อง ต่างๆทั้งหมดนะครับ ที่แอปมันสามารถจะ ให้ใช้งานได้นะครับ อนุญาตก่อนนะครับ โอเคขึ้นมาเห็นไหม อนุญาตให้ Zello โทรและจัดการโทรได้ไหมอ่ะครับ ของผมอนุญาตครับนะครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะครับ สร้างบัญชีใช้งานใหม่ ชื่อผู้ใช้เราก็จะไปขอ ชื่อผู้ใช้เป็นชื่อแรกที่เราสมัครนะ ต้องบอกก่อน ชื่อผู้ใช้หมายถึงว่าชื่อแรกที่ท่านสมัคร เช่น ท่านจะเอา เออเออผมยกตัวอย่าง ชัยวัฒน์อ่ะชื่อผมชัยวัฒน์รหัสผ่านก็จะเป็น อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรก็ได้นะครับ Gmail นี่ก็คือน้องก็สมัคร Gmail ของเขาแล้วเห็นไหมมันมี Gmail อยู่แล้วนะครับ หมายเลขโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่มีมันไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะมันไม่มีตัวเลขโทรศัพท์นะครับเป็นใช้ใช้สมัครด้วย Gmail ก็ได้นะครับ ก็ถึงเวลาก็ พิมพ์เข้าไปนะครับ จะพิมพ์ชื่ออะไรก็แล้วแต่รหัสผ่านก็พิมพ์เข้าไปเห็นไหมนี่มันก็จะฟ้องว่ายังไม่พิมพ์ชื่อนะครับ นี่เดี๋ยวผมย่อกลับมาก่อนนะครับนะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพักวิดีโอนะครับ ไม่พักดีกว่านะครับ ก็คือสมัครเสร็จปุ๊บมันจะเข้าระบบทันที ทุกคนก็จะดูแลวิธีการสมัครประมาณนี้นะครับ ผมจะให้ดูวิธีการสมัครนะ วิธีการสมัครทำประมาณไหนนะครับ ใส่ชื่อ user password หน้าเป็นภาษาอังกฤษ ใส่รหัสผ่านนะครับในแล้วก็สมัครด้วย Gmail ปุ๊บมันก็สร้างมันกดสร้างบัญชีปุ๊บมันจะเด้งเข้าไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถ้าผมพักวิดีโอเนี่ยมันจะพักไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่พักนะครับ ก็คือ ผมจะให้ดูว่าวิธีการโหลดติดตั้งประมาณนี้ เมื่อสมัครได้แล้วมันก็จะมี user ว่างเปล่าโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เป็น user ว่างเปล่านะ user ว่างเปล่าท่านก็ต้องขอเป็นเพื่อนสำหรับ user อีกเครื่องหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ ใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ว่าไปชื่อมาเป็นเพื่อนกันนะครับ โอเค วิธีการโหลดติดตั้ง App Zello ในเครื่องเอ่อโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ครับ เราก็ต้องไปโหลดที่แอป Play Store มาก่อน เดี๋ยวผมจะไม่สมัครให้ดูนะครับ วิธีการสมัครก็ง่ายครับ ก็เหมือนเราสมัครไลน์สมัครเฟซเหมือนคล้ายๆกันนะครับ เพราะจะเป็น password ส่วนตัวของเขานะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ Zello Network Radio Channel ครับ เที่ยวก่อนแก่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ